สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อชูครีมค่ะ อายุ4 เดือนแล้ว เป็นผู้หญิงค่ะ
ไม่อะมันไม่ได้ เราอย่าพากเลยดีกว่าเนาะ เอาเป็นว่านั่นแหละ เราเลี้ยงแมวแล้วค่ะ ท่านช่วย เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราจะถ่ายให้ทุกคนได้เห็นว่าวันที่มีแมวของเราเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนเลย ไปดูกันเลยค่ะ
ทำไมตาเป็นงั้นนะคะ
ตอนเช้านะคะ ชูครีมเขาก็จะมาปลุกเราด้วยการเลียหน้า ตอนประมาณ6โมงทุกวันเลยนะคะ แล้วก็จะชอบนอนทับตัวเราแบบนี้นะ
มามามา
พอตื่นนอนนะคะ สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือต้องมาเตรียมอาหารเช้าให้กับชูครีมนะคะ
แป๊บนึงค่ะ
ช่วงนี้ชูครีมเขาก็จะทานอาหารเปียกตอนเช้าบ่อยหน่อย เพราะว่าเขาจะต้องกินข้าวก่อนถึงจะกินยานะคะ ต้องเล่าก่อนว่าชูครีมอะค่ะ เราอะไป adopt มานะ adopt แบบเสียตังค์อะนะ แล้วก็พอพาไปตรวจสุขภาพเพื่อที่จะฉีดวัคซีนนะคะ
อืม
คุณหมอก็บอกว่าชูครีมมีเชื้อราค่ะ ก็เลยต้องรักษาเชื้อรา
เอ๊ะอย่าเพิ่งสิ
โดยคุณหมอก็ให้รักษาโดยการทานยานะคะ แล้วก็ใช้แชมพูยาควบคู่ไปด้วยค่ะ อาหารเปียกที่เราให้ชูครีมทานนะคะ ก็จะเป็นของพรามี่ แล้วก็เราจะให้ไลซีนเสริมเพื่อช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้น้องด้วย เพราะว่าน้องไม่สบายอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผงรสเนื้ออบ ก็สามารถผสมกับอาหารเปียกได้เลยค่ะ เราก็จะให้ปริมาณตามอายุแล้วก็น้ำหนักของเขานะคะ
อ่ะลูกอ่ะ
ปกติแล้วเราจะให้เขาทานอาหารเม็ดเป็นอาหารหลักนะคะ ส่วนอาหารเปียกเนี่ยจะให้ทานแค่ตอนเช้า เพราะว่าบางทีเขาไม่ยอมทานอาหารเม็ด ก็เลยจะป้อนยาต่อไม่ได้นะ หลังจากทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะต้องมาป้อนยาชูครีมกันค่ะ สำหรับยารักษาเชื้อรานะคะ คุณหมอเขาจ่ายมาให้เป็นยาน้ำค่ะ เราก็จะป้อนโดยการใช้ไซลิงป้อนเขาเลยนะคะ วิธีป้อนนะคะก็ให้จับหน้าเขาแงนขึ้นนิดนึงแล้วก็ให้ป้อนบริเวณหลังเขี้ยวนะคะค่อยๆป้อนช้าๆไม่ให้เขาสำลักค่ะ
คนเก่งเอามากินขนมมาเร็ว มากินขนมมาลูกมา ไปเอาไป
ถ้าเขากินยาเสร็จแล้วเราก็อาจจะให้ขนมเป็นรางวัลเขาด้วยก็ได้นะคะ หน้าที่ของทาสลำดับต่อไปก็คือการตักอึแมวนั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็จะตักวันละประมาณ2ครั้งตอนเช้ากับตอนเย็นนะ แต่ถ้าเกิดเป็นวันหยุดเราก็จะตักทั้งวัน
เวลาเราตักอึชูครีมก็จะต้องชอบมานั่งเฝ้าเราตักอึแบบนี้ไม่รู้แมวคนอื่นเป็นไหม ทำไมหนูชอบดูอึตัวเองคะ ทำไมหนูชอบดูอึตัวเอง ตอนที่ตักอึเราก็จะส่อง อึเขาไปด้วยนะคะว่าอึปกติดีไหม สุขภาพดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เผื่อว่าเขาไม่สบายท้องเสียอะไรอย่างนี้เราก็จะได้รู้
สำหรับทรายแมวเราจะใช้เป็นทรายเต้าหู้นะคะของแคสตี้ ก็พอเราตักเสร็จแล้วก็สามารถทิ้งชักโครกได้เลยนะคะ ส่วนห้องน้ำแมวเนี่ยเราจะเอาวางไว้ตรงข้ามกับห้องน้ำพอดีมันจะได้ตักไปทิ้งได้ใกล้ๆนะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนทรายใหม่ทั้งกระบะทุกเดือนเลยนะคะ
ตักอึเรียบร้อย
อันนี้เราเห็นว่าน้ำในน้ำพุแมวมันใกล้จะหมดนะคะ เราก็เลยจะมาเติมน้ำในน้ำพุแมวนะคะ
ไปหน่อยค่ะ ไปหน่อยลูก กินน้ำก่อนนะ <laughs>
พูดถึงเรื่องน้ำพุแมวนะ มีหลายคนยังเข้าใจผิดอยู่นะคะว่าน้ำพุแมวเนี่ยมันมีฟิลเตอร์กรองน้ำก็เลยเอาน้ำประปาไปใส่ให้น้อง ซึ่งจริงๆแล้วเราควรใช้น้ำดื่มเหมือนกับของคนนะคะ
อันนี้เราก็จะเติมน้ำลงไป ชูครีมคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็นน้ำยาช่วย ทำความสะอาดแล้วก็ลดคราบหินปูนสำหรับน้องแมวนะคะ ระหว่างที่ชูครีมไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเราขออัปเดตห้องหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น จากคลิปคราวที่แล้วอ่ะมันจะเป็นชั้นวาง ต้นไม้เนาะ อันนี้ก็คือแบบ เราเอาชั้นหนังสืออันเก่ามาวางแทน แล้วก็ทำตรงนี้เป็นมุมกินข้าวของน้องนะคะ ก็จะมีน้ำพุแมวแล้วก็จานข้าว วางอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนั้นเราเอามาปิดปลั๊กไฟไม่ให้เขาไปยุ่งเนาะ ส่วนทางด้านหน้าก็เหมือนเดิมเลย แต่ว่าจะมีตรงนี้ที่เราเปลี่ยนเป็นพรมหิน เพราะว่าน้องแมวชอบมาฝนเล็บตรงนี้ แล้วก็มันจะได้ไม่สกปรกเนาะ ส่วนทางเข้าก็เหมือนเดิมเลยค่ะ แค่เราเพิ่มตรงนี้เฉยๆ เอาไอ้นี่มาห้อยเพื่อที่เราจะได้เก็บกุญแจคีย์การ์ดแอลกอฮอล์ก่อนออกจากห้องค่ะ ถัดมาตรงนี้ อันนี้นะคะมันก็จะเป็นที่เก็บแบบพวกอุปกรณ์ทำความสะอาด เราเอาผ้าม่านมาติดให้มันดูไม่รก แบบนี้เนาะ ข้างในก็จะเป็น ห้องน้ำแมว ตอนนี้ชูครีมกำลังเข้าห้องน้ำอยู่นะคะ <laughs> แล้วก็ข้างๆจากคลิปที่แล้วอ่ะมันเป็นตะกร้าใช่ไหม แล้วทีนี้พอเรามีห้องน้ำแมวมา มันไม่มีที่เราก็เลยไปซื้อเป็น ที่ใส่ผ้าแบบนี้ เขาก็จะมีล้อด้วย สวัสดีค่ะ จูได้เยอะเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะแขวนพวกของใช้พวกสเปรย์ดับกลิ่นทรายแมวอะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับห้องน้ำอ่ะ จริงๆแล้วมันต้องเข้าทางนี้นะ แล้วก็ออกทางนี้ <laughs> แต่ชูครีมเข้าออกทางเดียว เข้าออกแค่ข้างบน นะคะ แล้วก็ ทรายแมวเราใช้เป็นทรายเต้าหู้ของแคสตี้นะ แล้วก็จะเปลี่ยนทุกเดือน เปลี่ยนทั้งกระบะเลยนะคะ ตรงนี้ก็ยังเป็นเชลฟ์เหมือนเดิมอยู่ เพิ่มเติมของใหม่ก็คือเราอะไปสั่งตู้วางหนังสือมา เพราะว่า คราวที่แล้วเราวางหนังสือไว้บนชั้นใช่ไหม แล้วชูครีมเขาปีน ก็เลยตัดสินใจโอเคซื้อตู้ดีกว่า จะได้ปลอดภัยขึ้นทั้งกับแมวก็ของกับเราด้วยนะ ก็จะเก็บหนังสือทั้งหมดไว้ในนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องฟอกอากาศ ของที่เหลือก็เหมือนเดิมเลยไม่ค่อยมีอะไรต่างไปจากเดิม แต่ก็มีแมวเพิ่มมา1ตัว ไปเล่นแหละ <laughs> อันนี้ ชั้นต้นไม้อันเดิมแล้วก็ย้ายมาไว้ตรงนี้ มันก็จะ <laughs> รกๆนิดนึงแต่มันไม่มีที่แล้วนะคะ ข้างหลังก็จะเอาไว้เก็บเสื่อโยคะกับที่ตักผ้า ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ญอญอญอ อันนี้ก็จะเป็นต้นเขาเรียกอะไรนะ กวักมรกต แล้วก็น่าจะเป็นมังกรเงินนะคะ อันนี้น้องให้มา ใบมันตกก็เลยต้องเอาไม้ดามไว้ <laughs> สำหรับที่นอนก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่เราจะมีที่นอนแมววางไว้เผื่อ นะคะ แล้วก็มีกล้อง เอาไว้ดูน้องตอนที่เราไปทำงาน แล้วก็ผ้าม่านเห็นป่องๆแบบนั้นอะ จริงๆมันเป็นเปลแมวนะ ไว้ดูวิวข้างนอก แล้วให้เขาแบบ ปีนขึ้นทางหัวเตียงแล้วก็เข้าไปดู นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคอนโดแมวที่มีเพิ่มมานะคะ ก็ค่อนข้างกินที่ในห้องเลยแหละ คือจริงๆในห้องเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของของชูครีมนะ อันนี้ก็จะเป็นคอนโดแมว ก็จะมีหลุมอวกาศที่เขาชอบนอนมาก แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ที่นอนเจลเย็นนะคะ เวลานอนก็จะเย็นๆ แล้วก็เป็นของเล่นเขา เราย้ายโต๊ะสีขาวมาไว้ตรงนี้แทนเพื่อที่จะได้เอาไอ้ โต๊ะข้างโซฟากลับไปไว้ที่เดิม แล้วก็เบาะข้างใต้อะค่ะ ชูครีมจะชอบมานอนตรงนี้ แล้วเราก็จะเปิดพัดลมไว้ให้ เนาะ มาแล้ว สำหรับพัดลมตัวนี้นะคะ เราก็จะใช้เป็นตัว Smart Plug ก็จะควบคุมเปิดปิดผ่านทาง Wi-Fi นะคะ อันนี้เราก็จะใช้แอป Smart Light ตัวนี้ข้างในก็จะมี Wi-Fi ปลั๊ก ตรงนี้นะคะ เนี่ยพัดลมก็จะเปิด แล้วก็เปิดปิดได้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เราใช้เป็น Wi-Fi ก็คือจะเป็น ไฟทางด้านหน้าค่ะ เป็นไฟ ตรงนี้เผื่อว่า วันไหนเราแบบกลับมาช้าก็จะได้เปิดให้เขาได้ มันก็จะ เป็นตัว นี้นะคะ เนี่ยเราสามารถเลือก เปิดปิดได้ แล้วก็สามารถ ใช้เป็นสีได้ด้วย อันนี้อย่างอันนี้เป็นสีเขียว ไฟมันก็จะเขียว <laughs> แต่ก็ไม่รู้ว่าจะใช้ทำอะไรอะนะ ก็คือใช้แค่นี้หลักๆ ปรับได้ 16 ล้านสีนะคะ ก็สะดวกดี คือจริงๆแล้วน้องแมวอ่ะเขามองเห็นกลางคืนได้ดีอยู่แล้วแหละ แต่ว่า อันนี้ก็คือมีเผื่อๆไว้ให้เขาอุ่นใจเท่านั้นเอง หลังจากตรงนี้ก็จะเป็น โต๊ะทำงานเหมือนเดิม ซึ่งเราอะ เอาจากเย็บผ้าครั้งที่แล้วออกไปแหละ เพราะว่า น้องชอบมาตะปีนแล้วก็ข่วนข่วนข่วนจนผ้ามันขาดลุ่ยหมดเลย แล้วก็เลยเอาจากเย็บผ้าไปไว้ในตู้นั้นแทนนะคะ สำหรับตรงครัวก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่ว่า พรมเนี่ยเราก็จะต้องทำความสะอาดบ่อยขึ้น เราก็จะทำความสะอาดทุกวันนะ เป็นการเก็บฝุ่น แล้วก็จะซักทุกอาทิตย์นะคะ ส่วนตรงนี้ สิ่งที่มีเพิ่มมานะคะ ก็จะเป็นพวกของใช้ เป็นฟองน้ำรูปแมวอันนี้ของคนนะ แต่ว่าฟองน้ำอันนี้ เขาเรียกเป็นซิลิโคนล้างจาน อันนี้จะเอาไว้ล้างพวก จานชามช้อนของชูครีมนะ เราจะไม่ใช้ของแมวกับของคนปนกันนะคะ
แล้วก็ถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าที่เราเอาไว้เช็ดจานชามของชูครีมนะ อันนี้นะคะเราก็มีติดตัวล็อกเพิ่มที่หน้าต่างด้วยนะคะ จะได้ปลอดภัยขึ้นค่ะ พูดถึงเรื่องความปลอดภัยนะคะ พวกรางปลั๊กไฟเนี่ยในห้องเราก็จะเอาใส่ในกล่องเก็บปลั๊กไฟทุกอันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้แมวเขาไปเหยียบเล่นหรือว่าไปแหย่เล่นนะคะ ก็จะมีอยู่2ที่ในการที่เราใช้ปลั๊กพ่วง แล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็นบริเวณหลังทีวีนะคะ อันนี้มันใหญ่หน่อยเราก็เลยซื้อเป็นกล่องมาใส่นะคะ สำหรับกล้องที่เราติดไว้ในห้องนะคะ เราจะใช้เป็นของ TP-Link Tapo ตัวนี้นะคะ เราก็สามารถเลือกแผนกล้องได้ซ้ายขวา แล้วก็สามารถกดบันทึกภาพหรือวิดีโอไว้ได้ด้วยนะคะ จากที่เราลองใช้มานะคะ เราก็รู้สึกโอเคมากเลย เพราะว่าภาพมันก็ชัดดี สามารถซูมเข้าซูมออกได้ เอาไว้ส่องแมวตอนที่เราทำงานอยู่นะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแมวเด็กนะคะ คือเราควรจะมีเวลาเล่นกับเขาอย่างน้อยวันละ 20 นาทีวันละ 2 ครั้งนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้น้องแมวเหงานั่นเองนะคะ
ขาไม่ใช่ขี้ตาไหนลูก เช็ดขี้ตาไหนเร็ว
อันนี้เราก็เช็ดขี้ตาให้น้องเขา ด้วยนะคะ
No no
เราจะเช็ดทุกวันเลยนะ
ตาไหนคะ
แต่ว่าไม่ได้เช็ดตอนเช้าตลอดนะ
ตาไหนคะ
ก็ดูว่าตอนไหนขี้ตาเยอะอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะเช็ดตรงจมูกด้วย แล้วก็อีกที่หนึ่งที่ต้องทำความสะอาดก็คือหูนะคะ สำหรับหูเราจะเช็ดอาทิตย์ละครั้งค่ะ
หนูไม่เช็ดมันจะเจ็บ มันจะแข็งอะเช็ดออกยากอะลูกนะ อีกนิดนึงอีกนิดนึงขี้มูกด้วยค่ะขี้มูกด้วยค่ะ ขี้มูกด้วยนะคะ ข้างหนึ่งนะอีกข้างหนึ่ง โอเคเก่งมาก ไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราให้ทุกคนดูกูของแมวหน่อยก่อน มันยังรกๆอยู่นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้จัดแค่วางๆไว้เนาะ อันนี้เราก็จะเก็บ อาหารแมวกับ แมวเลีย ซึ่งมันเป็นวิตามินอาหารเสริมนะคะ เป็นไลซีนที่แบบเสริมภูมิคุ้มกันลูกแมวอะนะ เราก็จะให้อันนี้เขาแทน แมวเลียทั่วไปเลย เพราะว่าที่โรงพยาบาลที่พาน้องไปหาหมอเขาก็แนะนำมานะคะ อาหารเปียกจะให้เป็นของพามี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ ก็จะมีสมุดวัคซีนกับไดอารี่ที่เราเขียน อันนี้ก็จะเป็นพวกสเปรย์นาโน แล้วก็เป็นไมโครซิน AS ไว้ฉีดแผลเผื่อเขาเป็นแผล ใช่ไหมลูก แต่หนูอย่าเป็นเลย อันนี้ก็จะเป็นยาเชื้อราที่เราให้เขาทาน อยู่นะคะ อันนี้เป็นช้อนตวงดิจิตอลรอไว้ตักอาหารเม็ดจะได้รู้ว่าเขาทานเท่าไหร่ ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบที่คีบฟรีซได พวกช้อนตักอะไรพวกเนี้ย เราก็จะล้างทุกวันนะ แล้วก็จะเอามาเก็บที่เดิม เก็บไม่ได้ละ แล้วก็มีอันนี้อีกอันหนึ่งค่ะ จะเป็น ไฟฉายส่องเชื้อรา มันจะเป็นแสงอย่างเงี้ย คือถ้าฉายโดนเชื้อรา มันจะเรืองแสงสีเขียวๆอะค่ะ แต่ว่าต้องส่องในที่มืดนะ ตอนนี้ชูครีมก็ไม่ค่อยมีแล้วแหละ แต่ว่า คุณหมอยังให้ต้องกินยาต่อเนื่องอย่างน้อย3เดือนนะคะ อันนี้จะเป็น Immunity Booster เป็นไลซีนเหมือนกันค่ะ รสเนื้ออบมันก็จะเป็นผง แล้วก็จะผสมอาหารเม็ดให้เขาทานทุกวันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นขนม ฟรีดได แล้วก็จะใส่กล่องสุญญากาศไว้ อันนี้ก็เป็นฟรีดไดเหมือนกัน ของ Purrfect Paw นะคะ ต่อมาอันนี้เป็นอาหารเม็ด เราจะใส่ ขวดอย่างนี้ไว้นะทุกคน จะได้เทง่ายๆนะคะ แล้วก็ เราให้เขาทานเป็นตัวนี้นะ เป็นเพียวริน่าโปรแพน สูตรของลูกแมวนะคะ ขอเก็บก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นกรรไกรตัดเล็บ เราตัดไปละ2รอบ ก็ตัดไม่ยากเท่าไหร่ ก็เป็นแปรงขน อันนี้เขาไม่ค่อยชอบ แล้วอันนี้ก็จะเป็นพวกทิชชู่เปียกที่เอาไว้เช็ดตัวน้องตอนที่แบบไม่ได้อาบน้ำนะคะ แล้วก็ เราจะมีเป็นไอตัวนี้อันหนึ่ง เป็น แชมพูอาบน้ำแห้งนะคะ อันนี้ก็จะบำรุง ผิวหนังด้วย แล้วก็เส้นขน แล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแผ่นเช็ดหูค่ะ อันนี้เราเช็ดอาทิตย์ละครั้ง แล้วก็อันนี้ที่ใช้ไปเมื่อกี้ก็จะเป็นที่เช็ดตา นะคะ ประมาณนี้ ข้างในนี้ก็จะเป็น ผ้าชามัวอาบน้ำแมว เขาจะต้องอาบน้ำอาทิตย์ละครั้ง เพราะว่ารักษาเชื้อราอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นกระบอกน้ำที่เวลาเราพาเขาไปเที่ยวอะค่ะ แล้วใส่น้ำไปด้วย แล้วก็ มันสามารถกดให้น้ำไหลออกมาทางนี้ก็ให้เขาดื่มได้นะคะ สะดวกดี ส่วนตรงนี้จะเป็นพวก accessory ของน้องค่ะ ก็จะมีแบบพวก แว่นตา นี่เป็นปลอกคอปอมๆ ตอนแรกเขาตัวเล็กเขาเลยใส่ ปลอกคอไซส์ปกติไม่ได้อะนะ ก็เลยต้องซื้อแบบนี้มา ทุกคนเราเพิ่งมาเห็นว่าวิดีโอเมื่อกี้มันอัดไม่หมดนะ ก็ ข้างในอ่ะยังมีของอีกที่เรายังไม่ได้พูดถึง ก็จะมีเป็น ฟิลเตอร์ของน้ำพุแมวนะคะ อันนี้ก็ซื้อมาเผื่อไว้ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนฟิลเตอร์ทุกเดือนนะ แล้วก็ มีอันนี้ค่ะ เป็นถุงรองกระบะทราย เพื่อที่เวลาเราเปลี่ยนทรายแมวอ่ะ เราไม่ต้อง ตักออกนะคะ เราก็แค่ยกถุงถอดเปลี่ยนได้เลยนะคะ ก็สะดวกดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นที่ ตัดขนอุ้งเท้าแมวนะคะ อันนี้ของเพชรคิด เราก็ซื้อมาพร้อมกับกรรไกรตัดเล็บเลยนี่แหละ
ต่อมานะคะเราก็จะมาทำความสะอาดห้องต่อ พอมีแมวเนี่ยมันก็จะมีขนแมวใช่ไหม เราก็เลยต้องทำความสะอาดบ่อยขึ้น อุปกรณ์ที่เราใช้หลักๆนะคะ ก็จะเป็นลูกกลิ้งกาว อันนี้คือขาดไม่ได้เลย
ไง
ตรงพรมเราก็จะทำเหมือนกันนะคะ อันนี้เรามีทั้งแบบไม้สั้นแล้วก็ไม้ยาวเลย อันนี้ใช้สะดวกมาก และชูครีมก็จะชอบวิ่งมาดูตอนเราใช้ไอ้ลูกกลิ้งอันนี้มากเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูดไรฝุ่นตรงที่นอนกันนะคะ อันนี้เราจะดูดอาทิตย์ละครั้งนะ เครื่องนี้มันก็พอจะช่วยเก็บขนแมวได้บ้างเหมือนกันนะคะ
เฮ้ย
พอช่วงบ่ายๆก็จะเป็นช่วงเล่นของเขาแล้วค่ะ เขาก็จะเล่นของเล่นอะไรของเขาไปเรื่อยๆอะนะ อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาวิเชียรมาศ คืออันนี้น่าจะเป็นตัวโปรดเลย เพราะว่าเขาชอบคาบมาฟัดเล่น คาบไปเล่นตรงนู้นตรงนี้ทั้งวันเลยนะคะ พอเล่นจนเหนื่อยแล้วก็จะหลับแบบนี้ ทิ้งของเล่นไว้เกลื่อนบ้านไปหมด เรามีไอเทมหนึ่งจะมานำเสนอทุกคน มันคือที่ตัดขุยผ้า เพราะว่าบางทีน้องแมวอ่ะ เขาจะเอาเล็บไปแบบเกี่ยวผ้าม่านเกี่ยวเสื้ออะไรของเราใช่ไหมคะ อันนี้มันดีมาก เพราะว่ามันทำให้ผ้าเรามันดูไม่เก่าอะนะ ซื้อมาจากไดโซนะคะ 60 บาท ตอนกลางวันเราก็จะมีให้ขนมเขาด้วยนะคะ นิดหน่อยก็จะเป็น ให้เป็นฟรีซดรายจากตับไก่แล้วก็ไข่แดงนะคะ อันนี้เราก็ให้ปริมาณตามน้ำหนักตัวของน้องเลยนะคะ สำหรับน้องแมวใครที่มีช่วงที่เบื่ออาหารเม็ดนะคะ เราสามารถฉีกเป็นชิ้นๆแล้วก็โรยบนหน้าอาหารเม็ดได้ด้วยนะ ก็จะช่วยให้น้องกินได้ง่ายขึ้นค่ะ
อ้าวน้องคือเทียนหอมมาการองนั่นเองค่ะทุกคนดูสิน้องกินได้จิ๋วหลิวแค่นี้ เองอะกลิ่นหอมนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้หอมชัดขนาดนั้นเครื่องเขียนเลยแล้วกันเนาะเนี่ยอันนี้มีเป็นคลิปหนีบรูปน้องหมานะคะทุกคนแบบว่าเผื่อจะเอาไปหนีบกระดาษหรือว่าเอ้ยถูกต้องค่ะ packaging masking tape อยู่ใน packaging ที่เป็นกระเป๋าเดินทางแบบนี้ เป็นเหมือนหีบศพหีบศพ packaging ขาดแล้ว
เกิดอะไรขึ้น ให้ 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 อะไรลูกหนูจะไปไหนลูกโอ้ยโอ้ย เอา เอาเข้าไป เอ้ยเอ้ยลงมาลงมาแล้วลงมา ไงคะ ไปนั่งทับมันทำไมลูก นั่งทับมันทำไมอ่ะ
หลังจากอาละวาดไปเมื่อกี้นะคะ เขาก็จะง่วง และเดี๋ยวสักพักเขาก็จะหลับค่ะ กินกินเล่นเล่นนอนนอนมาทั้งวันนะคะ พอถึงเวลานอนของเรา เขาก็จะมานอนบนตัวเราแบบนี้ทุกคืนเลยค่ะ ตั้งแต่มีชูครีมมาอยู่ด้วยชีวิตเราก็เปลี่ยนไปเยอะเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เรากับชูครีมด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ
แค่ตักอึทุกวัน โดนกัดทุกวัน เขานอนด้วยกันเธอปลุกฉันทุกทุกคืน